ลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดแชร์ กดชอบ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปพยากรณ์อากาศดีๆ จากลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพบกับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์จะมาพยากรณ์อากาศประจำวันอาทิตย์ที่ 6 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้นะครับผม โดยอาศัยข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับสำหรับสภาวะอากาศวันนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างเรามาติดตามกันได้เลยครับผมโดยภาพรวมปัจจัยหลักที่ทำให้เกิดฝนของประเทศไทยในช่วงนี้คือร่องความกดอากาศต่ำนะครับผมได้เคลื่อนตัวลงไปสู่ทางภาคใต้ตอนบนภาคตะวันออกอาจจะรวมมาถึงภาคทางกรุงเทพมหานครนะครับซึ่งช่วงนี้ฝนทางภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางก็อาจจะลดน้อยลงนะครับผมแต่ฝนอาจจะตกอยู่แถวทางภาคใต้ภาคตะวันออกในบางจังหวัดนะครับขอให้พ่อแม่พี่น้องทางภาคใต้ภาคตะวันออกในบางจังหวัดเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรไปมาด้วยนะครับผมเรามาดูสภาพอากาศของประเทศไทยวันนี้กันครับผมโดยภาพรวมแผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมากจำวันที่ 6 ตุลาคม 2567 ตั้งแต่ 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้พบว่าประเทศไทยมีฝนตกหนักคือแทนค่าด้วยสีเหลืองนะครับ 35.1 ถึง 90 มิลลิเมตรบริเวณจังหวัดดังต่อไปนี้ครับผมจังหวัดชลบุรีระยองจันทบุรีจังหวัดตราดจังหวัดเพชรบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ชุมพรระนองพังงาจังหวัดภูเก็ตสุราษฎร์ธานีกระบี่นครศรีธรรมราชจังหวัดตรังจังหวัดพัทลุงจังหวัดสตูลจังหวัดสงขลาจังหวัดปัตตานีจังหวัดยะลาและจังหวัดนราธิวาสนะครับเป็นพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักครับผมเรามาดูลักษณะอากาศทั่วไปของประเทศไทยประจำวันที่ 6 ตุลาคม 2567 ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ โดยคาดการณ์ว่าบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลาง จากประเทศจีน ปกคลุมด้านตะวันออกของภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และทะเลจีนใต้ ลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นในตอนเช้า ประเทศไทยตอนบนมีฝนน้อย ในขณะที่ร่องมรสุมพาดผ่านภาคใต้ทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนตกหนักบางแห่ง ขอให้ประชาชนในบริเวณภาคใต้ ระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนัก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม รวมถึงดูแลรักษาสุขภาพอันเนื่องมาจากสภาวะอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปด้วยนะครับผม ส่วนคลื่นลม บริเวณทะเล อ่าวไทยมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้ชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทย เดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยนะครับผม พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยประจำวันที่ 6 ตุลาคม ตั้งแต่ 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ โดยแยกออกเป็นรายภาคดังต่อไปนี้นะครับผม ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน และจังหวัดตากนะครับ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 22-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 32-35 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับสำหรับภาคตะวันออกเฉียงเหนือวันนี้คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า โดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง ส่วนมากทางตอนล่างของภาคนะครับ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 20-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 31-34 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม เราเลื่อนมาดูการพยากรณ์อากาศทางภาคกลางภาคตะวันออกกันครับผมสำหรับทางภาคกลางวันนี้มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดกาญจนบุรี ราชบุรี สมุทรสงคราม และจังหวัดสมุทรสาครนะครับ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 32-34 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศของทางภาคตะวันออกกันครับ ภาคตะวันออกวันนี้คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี และจังหวัดตราด อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 23-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 32-35 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรนะครับ เราเลื่อนลงมาดูการพยากรณ์อากาศของทางภาคใต้กันครับผม ภาคใต้ฝั่งตะวันออกหรือฝั่งอ่าวไทย มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และจังหวัดนราธิวาสนะครับผม อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 30-33 องศาเซลเซียส มีลมแปรปรวน ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง อาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรนะครับ เรามาดูการพยากรณ์อากาศของทางภาคใต้ฝั่งตะวันตกหรือฝั่งอันดามันกันครับผม คาดการณ์ว่าวันนี้ฝั่งอันดามันมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และจังหวัดสตูล อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 24-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 30-33 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตรนะครับ เราเลื่อนขึ้นมาดูการพยากรณ์อากาศของทางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลกันครับผม กรุงเทพมหานครและปริมณฑลวันนี้มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 33-34 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศล่วงหน้าของทางกรุงเทพมหานครกันครับผม กรุงเทพมหานคร วันที่ 7 ตุลาคม คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่นะครับผม อุณหภูมิสูงสุดที่ 34 ต่ำสุดที่ 27 องศาเซลเซียส ส่วนวันอังคารที่ 8 ตุลาคม จนถึงวันศุกร์ที่ 11 ตุลาคม คาดการณ์ว่ากรุงเทพมหานครมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่นะครับ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 34 ต่ำสุดอยู่ที่ 26 องศาเซลเซียสครับผม ส่วนวันเสาร์ที่ 12 ตุลาคมนั้น กรุงเทพมหานคร คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่นะครับ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 33 ต่ำสุดที่ 27 องศาเซลเซียสครับผม สำหรับการพยากรณ์ปริมาณฝนสะสม 24 ชั่วโมงข้างหน้าของกรุงเทพมหานคร คือตั้งแต่ช่วงเวลา 7 นาฬิกาของวันที่ 6 ตุลาคม จนถึง 7 นาฬิกาของวันที่ 7 ตุลาคมนะครับ โดยใน 24 ชั่วโมงข้างหน้า คาดการณ์ว่ากรุงเทพมหานครไม่มีฝนนะครับผม ไม่มีฝนตกเลยครับ คือคาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนตกตั้งแต่ฝนตกหนักจนถึงฝนตกปานกลางนะครับสำหรับกรุงเทพมหานคร แต่ก็อาจจะมีฝนตกเล็กน้อยครับผม โดยเฉพาะแถวที่ติดกับทะเลนะครับ เนื่องจากว่าเรามาติดตามการวิเคราะห์โมเดลฝนกันครับผม โดยใส่ข้อมูลจาก windy.com นะครับ โดยพบว่า <coughs> ตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงเวลาประมาณ 10 นาฬิกา โมเดลฝนของ Windy ได้โชว์ว่าประเทศไทยส่วนใหญ่ไม่มีกลุ่มเมฆฝนเข้าปกคลุมนะครับผม รวมไปถึงสปป.ลาวด้วย แต่อาจจะมีอยู่ทางภาคใต้นะครับ แต่เป็นหย่อมๆ ครับผม แต่ก็ยังไม่หนาแน่น แต่กลุ่มเมฆฝนจะเริ่มหนาแน่น สำหรับทางภาคใต้ในช่วง เวลา 12 นาฬิกานะครับผมโดยประเทศไทยวันนี้ส่วนใหญ่ทั้งภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกโดยลักษณะทั่วไปของอากาศและฝนฟ้าอากาศของประเทศไทยวันนี้ ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางนั้นจะไม่มีฝนค่อนข้างเล็กน้อยมากเลยนะครับผมในบางโดยเฉพาะทางภาคเหนืออาจจะอยู่ในลักษณะครึ้มฟ้าครึ้มฝนเท่านั้นนะครับส่วนทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั้นอากาศค่อนข้างปลอดโปร่งครับผมรวมไปถึงสปป.ลาวด้วยนะครับภาพรวมของสภาพอากาศของสปป.ลาววันนี้ก็อยู่ในลักษณะค่อนข้างที่จะอากาศปลอดโปร่งมีกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อยฝนอาจจะตกเล็กน้อยอยู่แถวทางภาคใต้ของสปป.ลาวนะครับส่วนประเทศไทยนั้นกลุ่มเมฆฝนจะเริ่มสะสมอยู่ทางภาคใต้ครับในช่วงนี้โดยเริ่มสะสมมาตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณ 11 นาฬิกา 12 นาฬิกา นะครับผมไปจนถึงเวลาประมาณ 16 นาฬิกานะครับโดยไล่มาตั้งแต่จังหวัดเพชรบุรีจนถึงจังหวัดนราธิวาสนะครับผม โดยส่วนใหญ่จะอยู่ในลักษณะเล็กน้อยจนถึงปานกลางแต่ก็จะมีเป็นหย่อมที่ค่อนข้างหนาแน่นอยู่นะครับผมโดยเฉพาะแถวจังหวัดประจวบคีรีขันธ์จังหวัดชุมพรนี่ก็คือกลุ่มหนึ่งนะครับแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งอยู่แถวจังหวัด พัทลุงจังหวัดนครศรีธรรมราชนี่ก็กลุ่มหนึ่งครับและอีกกลุ่มหนึ่งคือ3จังหวัดชายแดนภาคใต้ครับผมอาจ จะรวมไปถึงจังหวัดสงขลาด้วยครับคือสงขลายะลาปัตตานีและนราธิวาสครับที่มีกลุ่มเป็นเมฆฝนค่อนข้างปานกลางจนถึงหนักนะครับผมโดยกลุ่มเมฆฝนนี้ก็จะปกคลุมอยู่ในช่วงตอนบ่ายนะครับเกือบ 3-4 ชั่วโมงครับผมขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดทางภาคใต้ทุกจังหวัดเพิ่มความระมัดระวังด้วยนะครับผมเรามาดูรายละเอียดในช่วงเวลาประมาณ 14-15 นาฬิกากันครับในช่วงเวลา 15 นาฬิกากลุ่มเมฆฝนสำหรับทางภาคใต้นั้น ก็ ส่วนใหญ่ก็อยู่ในลักษณะกลุ่มเมฆฝนลักษณะเล็กน้อยนะครับช่วงนี้แต่ก็จะมีกลุ่มปานกลางอยู่ นะครับผม โดยอยู่ทางปานกลางอยู่ทางจังหวัดสุราษฎร์ธานีจังหวัดพังงา จังหวัดสตูลจังหวัดนครศรีธรรมราชจังหวัดพัทลุงนะครับแล้วก็ทางภาคใต้3จังหวัด แล้วก็ทางภาคใต้ตอนล่างแถวจังหวัดสงขลา จังหวัดยะลาปัตตานีนราธิวาสนะครับผมอาจจะรวมมาถึงจังหวัดสตูลครับในช่วงเวลา 15 นาฬิกาส่วนจังหวัดอื่นๆนั้นมีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างเล็กน้อยแล้วนะครับผม สำหรับทางภาคใต้ส่วนทางภาคเหนือภาคอีสาน ไม่มีกลุ่มเมฆฝนครับผม รวมไปถึงกรุงเทพมหานครก็ยังไม่มีกลุ่มเมฆฝนอยู่นะครับสำหรับวันนี้ในช่วงเวลา 15 นาฬิกา ส่วนภาคตะวันออกนั้นมีกลุ่มเมฆฝนในลักษณะค่อนข้างที่จะเล็กน้อยจนถึงปานกลางอยู่แถวจังหวัดตราดจังหวัดจันทบุรีจังหวัดระยองนะครับผมส่วนสปป.ลาวนั้นก็ยังมีกลุ่มเมฆฝนอยู่แถว เฉพาะทางภาคใต้ครับ ในลักษณะเล็กน้อยจนถึงปานกลาง แถวจำปาสักอัตตปือนะครับ ส่วนที่อื่นๆนั้นไม่มีกลุ่มเมฆฝนครับผม ตั้งแต่ช่วงเที่ยง ตั้งแต่ช่วงเช้ามาจนถึงช่วงเวลา 15 นาฬิกาประเทศลาว ก็ยังไม่มีกลุ่มเมฆฝนที่ปกคลุมนะครับส่วนใหญ่ของประเทศครับยังไม่มีนะครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามโมเดลฝนกันในช่วงเวลาประมาณ 17 นาฬิกาครับผม ในช่วงเวลา 17 นาฬิกาก็พบว่าประเทศไทย และสปป.ลาวนั้นก็ยังไม่มีกลุ่มเมฆฝนครับผม แต่ประเทศไทยมีกลุ่มเมฆฝนอยู่เล็กน้อยอยู่แถวทางจังหวัดทางภาคใต้นะครับโดย เริ่มตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีไล่ลงไปจนถึงใต้สุดครับจังหวัดสุราษฎร์ธานีอยู่ในกลุ่มเล็กน้อยนะครับในช่วงเวลา 17 นาฬิกานั่นก็หมายความว่ากลุ่มเมฆฝน ในช่วงเวลา 12 จนถึง 16 นาฬิกานั้นได้กระจายตัวออกไปแล้วนะครับ รวมไปถึงภาคตะวันออกด้วยได้กระจายตัวออกไปหมดแล้วส่วนสปป.ลาวนั้นก็ไม่มีกลุ่มเมฆฝนครับ โดยภาพรวมสปป.ลาววันนี้ไม่มีกลุ่มเมฆฝนครับผมจะมีก็อยู่เล็กน้อยอยู่แถวทาง แขวงจำปาสักและอัตตปือครับ เรามาติดตามกลุ่มเมฆฝนในช่วงเวลา 21 นาฬิกาเลยครับผม ในช่วงเวลา 21 นาฬิกาของวันอาทิตย์ที่ 6 ก็พบว่า ประเทศไทยไม่มีกลุ่มเมฆฝนเลยครับผมทั่วทุกภาคนะครับแล้วก็สปป.ลาวก็ไม่มีกลุ่มเมฆฝนเลยครับ ทั่วทั้งประเทศเช่นกันนะครับผมพอเรามาดูกลุ่มโมเดลฝนในช่วงเวลา 6 ในช่วงเวลาเที่ยงคืนของวันที่ 7 ก็เช่นเดิมครับประเทศไทยและสปป.ลาวก็ไม่มีกลุ่มเมฆฝนเลยนะครับผม สำหรับประเทศไทยมีกลุ่มเมฆฝนลักษณะเล็กน้อยอยู่ ในบริเวณอ่าวไทยนะครับ ในช่วงเวลาเที่ยงคืนของวันที่ 7 รอยต่อวันที่ 8 ครับผม พอเรามาดูโมเดลฝนกันในช่วงเวลา ตี 3ของวันที่ 7 นะครับก็พบว่าประเทศไทยในบริเวณอ่าวไทยมีกลุ่มเมฆฝน นะครับอาจจะตกในลักษณะเล็กน้อยจนถึงปานกลางครับสำหรับในทะเลนะครับในอ่าวไทยแต่ก็อาจจะกินพื้นที่เข้ามาในจังหวัดสมุทรสงครามสมุทรสาครสมุทรปราการ กรุงเทพมหานครในบางเขตนะครับผมจังหวัดชลบุรีจังหวัดระยองจังหวัดตราดตามแนวชายทะเลนะครับพอเรามาดูโมเดลฝนในช่วงเวลา 14-15 นาฬิกาก็พบว่าประเทศไทย นั้นสำหรับทางภาคใต้นั้นมีกลุ่มเมฆฝนเริ่มค่อนข้างที่จะหนาแน่นเพิ่มมากขึ้นนะครับผม อาจจะมีตกในลักษณะ เล็กน้อยจนถึงปานกลางเป็นบางจุดนะครับผมโดยเฉพาะแถวจังหวัดสุราษฎร์ธานี อาจจะมีครับผม สุราษฎร์ธานีจังหวัดพังงา จังหวัดกระบี่จังหวัดตรัง จังหวัดสตูล นครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลายะลา ปัตตานี และก็นราธิวาสอาจจะตกในลักษณะเล็กน้อยนะครับคือฝนอาจจะเริ่มตกแล้วนะครับผมในช่วงเวลา 14-15 นาฬิกา สำหรับทางภาคใต้ส่วนทาง ภาคใต้ตอนบนเพชรบุรีประจวบนั้นมีกลุ่มเมฆฝนน้อยครับผมในเวลา 14-15 นาฬิกาของวันที่ 7 ส่วนทางภาคตะวันออกนั้นก็มีกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อย ในช่วงเวลา 14-15 นาฬิกานะครับผม โดยเฉพาะแถวจังหวัดตราดและจังหวัดจันทบุรี ส่วนประเทศไทย ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางและกรุงเทพมหานครยังไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับผม ถ้ามีก็มีลักษณะเล็กน้อยนะครับ เป็นหย่อมๆครับผม คาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนตกครับ ในช่วงเวลา 14-15 นาฬิกา ส่วนสปป.ลาวนั้น คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกเล็กน้อยนะครับ อยู่แถวทางแขวงสวรรณเขต แขวงสาละวัน แขวงเซกอง จำปาสัก และอัตตปือครับผม ในช่วงเวลา 14-15 นาฬิกา สำหรับการวิเคราะห์โมเดลฝนก็ขอยุติไว้ในช่วงเวลา 15 นาฬิกาของวันจันทร์ที่ 7 นะครับ เรามาดูการพยากรณ์อากาศแบบสรุปของประเทศไทยกันครับผม เรามาดูการสรุปพยากรณ์อากาศประจำวันอาทิตย์ที่ 6 ตุลาคม ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาวันนี้ จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ โดยใส่ข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ ภาคเหนือคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง 20% ของพื้นที่ สำหรับทางภาคเหนือนั้น คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง 20% ของพื้นที่นะครับ แถวบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน และจังหวัดตาก ส่วนทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีลักษณะอากาศเย็นในตอนเช้า โดยมีฝนตกเล็กน้อย บางแห่ง ส่วนมากทางตอนล่างของภาคนะครับ ส่วนทางภาคกลาง คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง 10% ของพื้นที่ แถวบริเวณจังหวัดกาญจนบุรี ราชบุรี สมุทรสงคราม และสมุทรสาครนะครับผม ส่วนทางภาคตะวันออกนั้น คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางแห่ง แถวจังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี และจังหวัดตราด ส่วนกรุงเทพมหานคร คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่นะครับผม ส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย นั้นวันนี้คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง 70% ของพื้นที่ และอาจจะมีฝนตกหนักบางแห่ง แถวจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสนะครับผม ส่วนทางภาคใต้ฝั่งอันดามันนั้น คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และจังหวัดสตูลนะครับผม โดยสรุปภาพรวมแล้วประเทศไทยเรามีฝนตกอยู่แถวทางภาคตะวันออกนะครับ ภาคตะวันออกและภาคใต้ครับผม ในช่วงนี้นะครับ ในช่วงวันนี้กับวันพรุ่งนี้ครับผมสำหรับการพยากรณ์อากาศวันนี้กับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกดแชร์ และกดให้กำลังใจทีมงานนะครับผม ขอให้ทุกท่านมีบุญรักษาเทวดาคุ้มครอง เงินไหลนองทองไหลมากันทุกๆคนนะครับ สวัสดีครับผม